อุ้ย ดึงขนงจวดเหลืองเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาทะเลอีกแล้วครับ วันนี้มาหมายเดิมครับหมายที่ได้ปลาดุกไป เดี๋ยวมาดูว่าจะเจออีกไหม ไปดูครับ อยู่ไหม ไม่อยู่อ่ะโอ้โห เอา วิ่งด้วย โอ้เขาได้กินวิ่งเป็นดู ปลาอะไรวะ กินแล้ววิ่งเฉยเลย ไม่มันน่าติดไม่ติดเฉยเลย เอานี่มีปลา นี่ไง ตัวแรกครับ ปลาจวดสวยๆ นึกว่าวัดไม่โดน โดนนี่ ดึงปลาจวดครับ ต่อแล้ว ย้อนเลย นี่ใกล้ๆก็โดน นี่ไอ้จวดครับคานุก็กินนะตอนเบาๆ นี่โดนสิ อย่างนี้ก็ไอ้จวดอีกแล้วครับ นี่น่าจะหมด อ้าวมีปลา มีไหมน่าจะมีนะมี คือว่านิ่งกินแล้วนิ่งเลย อันนี้ก็กินนี่มาแล้วครับ ข้างลายตัวแรก อยู่ ไหม อยู่ ไม่ไงขึ้นมาแล้ว ปลาอะไรเอ่ย ว้าข้างลายตัวเล็กครับ ปล่อยครับข้างลาย กินเลยนะ เห็นไหม ฟับ โดนอีกแล้วเพิ่งตีไปเองครับ ปลาอะไร วิ่งตามมันไปข้างลายไซดีนะนู่นวิ่งออกขวาแล้ว นู่นวิ่งไปนู่นแล้วนู่น เห็นไหม ถ้าข้างลายมันจะวิ่งตามนะถ้าไซส์ดีๆมันก็จะวิ่งฉีกออกซ้ายออกขวานี่ไซส์สวยข้างลาย โป่งใหญ่ อีโป่งหน้าเข้าอ่ะ กินเลยโอ้โห ตะโกนลงน้ำกินเลยครับเนี่ยอยู่ด้วย <laughs> ไอ้ยะ เขาเรียกว่าคามือครับอย่างเงี้ย ปลาอะไรเอ่ย ข้างในใช้ดีนี่ไง อยู่ ไอ้ยา ข้างหน้าเป็นปลาจวดครับ ไกลไปหน่อย <laughs> โดนอีกแล้วโยนไปกินโยนไปกินนี่จวดอีกแล้ว อยู่ นี่มาเลยครับ เข้าดีครับวันนี้ ถือว่าใช้ได้ ปลาอะไรข้างลาย อันนี้ตัวเล็ก ถ้าตัวเล็กมากผมก็ปล่อยนะครับ กินแล้ว กินแล้วโดนสิ่งเนี้ยวัดสวน โดนครับ ตัวนี้น่าไซส์ดีเป็นไงถ้าไซส์ดีมันจะวิ่งครับ วิ่งออกข้างแล้ว นี่เห็นไหมถ้าไซส์ดีมันจะวิ่งออกข้าง นี่น่าจะหมดแล้วตัวเล็กตอม โอ้ย ตกใจรีบยก ดู <laughs> น้ำหลังครับ <laughs> ปล่อยครับ ใส่มันกินที่มันมีปลาเข็มด้วยนะ ตะเกียง ใช่ไหม เอ้ามีปลาเฉย กินตอนไหนเนี่ย อู้ไซส์สวยด้วย <laughs> ปลาจวดไซส์สวยด้วยครับ กินเลยอ่ะ น่าจะอยู่ นี่ข้างลาย แน่นอน วิ่งออกข้างๆนะครับ นี่ข้างลาย ฟึบ พอวางอะเนี่ยกินเนี่ย เห็นไหม กินเลย ฟับอยู่ วัดแม่นซะด้วย อะไรอีก ข้างลายอีกเหรอ ข้างลายครับนี่ โดนอย่างเงี้ยปลาอะไร ดึงแรงด้วยไอ้จวดใหญ่ นี่ไอ้จวด สวย เข้ามาอยู่ข้างในไอ้จวด มันเข้ามาอยู่ข้างใน โดนอีกแล้ว ไซดีเนี่ยจวดเนี่ยอยู่ข้างในนี่ โดนดุงดุงดุง สะดุ้ง ทีเดียวเนี่ย อยู่ นี่อ่ะจวดอีกแล้ว เห็นไหม อยู่สิอย่างเงี้ย ปลาอะไรให้จวดนะ ให้จวดไซดีนะตรงเนี้ย นี่ไง อะไรเนี่ย แน่นเลยจวดใหญ่อีกแล้ว เอาคันใหญ่ตีตรงนี้ด้วยนี่ใสสวย นี่ แน่นๆอยู่ จวดสิ่งเงี้ย นี่ครับ ปลาจวด โดนอีกแล้วจวดไซส์สวย นี่ ไซส์สวย อันนี้ตอดแล้วเนี่ย อย่างงี้ก็จวดสิดึงอย่างเงี้ย นี่ไซส์สวย ฟับนี่ไซส์ดีครับวันนี้ เอ้ามีปลา โธ่ ข้างลายตัวเล็ก นี่ โดนอย่างเงี้ย วิ่งตามอะไรเงี้ย น่าจะเป็นข้างลายครับ ไหมวิ่งออกนู่นแล้วออกขวาแล้วนู่น น่าจะไซส์ดี นี่ ใช้ได้ โดนแน่ โดนอีกแล้วครับน่าจะเป็นข้างลายครับ ยังไงวิ่งออกข้างอีกแล้ว เห็นไหม ใช่ครับข้างลายครับ นี่ นี่กินอยู่นี่เองประจวด ยิน เนี่ยครับหน้าโขดหินเนี่ย ตี อยู่ โอ้โหวิ่งมาแต่ไกล จวดเปล่าอย่างเงี้ย ลอยน่ะ จวดอยู่ข้างลาย ไอ้จวดจริงๆ อุ้ย อู้คันนู้นกิน อุ้ยคันนี้โดน คันแรกไม่โดนคันนี้โดนครับ ใช้ดีอยู่นะ ปลาอะไร ข้างหลายเลยจวด ข้างหลายเลยจวด ไอ้จวดนี่ <laughs> วิ่งออกนู่นเลยใช่ไหม <laughs> ไอ้จวดเล็ก <laughs> กินติดด้วย <laughs> วิ่ง เฮ้ย อุ้ยโดนนี่ กินเหมือนปลาจวดเลย ใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง ข้างลายครับ อุ้ย ดึงขนงจวดเหลืองเลย นี่อยู่สิอย่างเงี้ย ไอ้จวดสิใกล้ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมไอ้จวดครับ โดนแล้ว นี่ข้างลายครับ ติดเฉยเนี่ยนะ น่าจะเป็นน้ำหลังไอ้จวดนี่ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับ นี่ ได้ทำเค็มอีกแล้ว ปลาจวดเยอะเลยครับวันนี้ปลาจวดและข้างลาย ไม่เจอปลาดุกครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ